You just always been the type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice.
ผู้ปกครองนะคะส่วนวันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ต ก็ปู่กับย่าก็จะไปดูได้ด้วยนะคะ แม่ดื้อกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อมีเรื่องดีใจจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือว่า
กับลูกจะแข่งกัน
วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ แม่ดื้อก็เลยจะย้ายดอกไม้ที่อยู่ที่ระเบียงเอาไปทิ้งนะคะ ก็เหลืออีกนิดหน่อยค่ะ ไม่เยอะ เดี๋ยวก็จะขนลงไปให้หมดเลยนะคะ นู่นอีก อากาศหนาวแล้วนะคะ ต้นไม้มันไม่สวยแล้ว แม่ดื้อก็เลยปล่อยให้เขาตายนะ แล้วก็จะเอามาทิ้งค่ะ แล้วก็จะล้างกระถางเก็บนะคะ ต้นเชอรี่แม่ดื้อติดนะเนี่ย ต้นดอกอันนี้จริงๆเขามีดอกตูมเกิดขึ้นมาใหม่นะ แต่แม่ดื้อคิดว่าคงไม่ได้ดูดอกหรอกค่ะ เพราะว่าใบเขาจะฟรีซหมดแล้วนะคะ กลางคืนมันหนาว แม่ดื้อก็ต้องทิ้งนะคะเนี่ย ดอกตูมๆก็ออกเยอะเหมือนกัน แต่อากาศมันไม่ได้แล้ว กลางคืนมันหนาวแล้วนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ตอนกลางคืนหนาว แล้วใบเขาก็จะร่วงหมด แล้วก็จะไม่เหลือใบไม้ก็จะเอาทิ้งนะคะ เห็นไหมข้างล่างเหลืองๆแล้วค่ะ ตอนแรกเขาเป็นใบสีดำๆนะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะจัดการทิ้งดอกไม้พวกนี้นะคะ ดินตรงไหนเก็บได้ก็จะเก็บนะ แล้วก็จะล้างกระถางเก็บไว้ค่ะ เดี๋ยวเอาสายยางกัน เจ้าดอกอันนี้นะ แม่ดื้อจะลองเก็บเหง้าเขาไว้นะคะ เพราะแม่ดื้ออ่านเจอในอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่าให้เก็บเหง้าไว้ แล้วก็ปีหน้าเอาลงปลูกในดินน่ะ ก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวแม่ดื้อจะล้างเอาดินออกนะ แล้วก็จะเก็บไว้ค่ะ แต่ว่าต้องไปถาม ต้องไปถามแม่ย่าค่ะว่าเก็บยังไง แต่แม่ดื้อจะล้างเอาดินออกไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวแม่ย่าว่ายังไงก็จะมาดูอีกทีนะคะ แม่ดื้อรดน้ำผักที่อยู่ในนี้ด้วยนะคะ แม่ดื้อเหลือไว้แต่ต้นนี้นะ แล้วก็อันนี้แม่ดื้อเก็บกะว่าจะเอาเม็ดเขานะ รดน้ำเสร็จแล้ว แล้วนี่ก็ตั้งโอ อันนี้คือหัวที่แม่ดื้อล้างไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะรอถามแม่ย่าอีกทีนึงนะคะ ว่าทำยังไง แต่ว่าตอนนี้แม่ย่าไม่อยู่บ้านนะคะ แม่ย่าแม่ดื้อไปตลาดแกไปซื้อกับข้าวนะคะ แกเดินมาบอกเมื่อกี้แม่ดื้อล้างกระถางอยู่ แล้วก็นี่มะเขือเทศแม่ดื้อจะสุกแล้วค่ะ เป็นสีส้มๆแล้ว เดี๋ยวดูว่าสุกแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสีม่วงให้แม่ดื้อไหมนะ ที่ซองมันเป็นสีม่วงนะ แต่ว่ากิ่งเนี้ยหัก แม่ดื้อลุ้นอยู่นะคะว่าจะได้กินไหม ก็รอดูนะคะเนี่ยในสวนก็เหลืออยู่แค่นี้แล้วค่ะ อากาศหนาวมาเยือนแล้วนะคะแม่ดื้อก็เก็บเก็บจะหมดแล้วค่ะอันนี้ก็เหลือไว้แต่ให้ลูกเขาสุกนะคะ ส่วนต้นพวกนี้ก็จะไม่รดน้ำแล้วนะคะ รอปีหน้าเลย ล้างกระทงกระถางเก็บหมดแล้วค่ะ หมดฤดูการเพาะปลูกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปเก็บสายยางนะ แล้วก็จะขึ้นบ้านแล้วค่ะหนาว พอไม่มีแดดแล้วหนาวเลยนะคะเนี่ย ไปค่ะ เก็บของขึ้นบ้านกันค่ะ ไฮเดรนเยียของแม่ย่านะแม่ดื้อว่าเดี๋ยวแกก็ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันหนาว มันเริ่มแห้งแล้วนะคะ ไม่โตละ ไปเข้าบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดื้อจะพาไปดูงานฉลองที่อำเภอจัดให้พี่ดื้อนะคะ ที่ว่าชนะดุริยางค์ระดับประเทศนะ วันมีวันเสาร์นี้แล้วก็วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ แน่แน่แน่จะแย่ง แต่ว่าวันนี้นะคะจะเป็นรอบของผู้ปกครองนะคะ ส่วนวันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ต ก็ปู่กับย่าก็จะไปดูได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่แม่ดื้อคงถ่ายเยอะไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องแอบแอบเนาะ ก็เดี๋ยว ดูนะคะว่าจะถ่าย
You just always been the type to rush that.
ได้มากน้อยแค่ไหน
I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting.
ตอนนี้เรามาถึงสถานที่จัดงานแล้วนะคะ
Down my number
ที่จอดรถเต็มมาก เพราะว่าเขามีแข่งฟุตบอลข้างบนนั้นด้วยนะ ที่จอดรถเต็ม พี่ดื้อออกมาก่อน อืม ไปละ วันนี้ summer ทั้งครอบครัวนะคะ แดดดีค่ะ แม่ดื้อก็ summer นะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในค่ะ พี่ยิ้มจอดรถแล้ว เดี๋ยวรอพี่ยิ้มกัน summer ไหมคะนุ่น ต้องสองมือทีละข้าง ทางอำเภอเขาก็จะเลี้ยงพิซซ่าแล้วก็เค้กนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ที่ลงมีสองกลุ่มนะคะ ที่ชนะของของประเทศนอร์เวย์เนาะ ก็เพิ่งได้เหรียญทองวันนี้ค่ะ เนี่ยพี่ยิ้มถืออยู่ อันนี้ของพี่ดื้อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กลับบ้าน กำลังจะมืด บ๊ายบายแมม ไปกลับบ้านกลับบ้า
You just always been the type to rush that.
น
I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting.
แม่ดื้อกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อมีเรื่องดีใจจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือว่าแม่ดื้อจองวัคซีนโมเดอร์นาให้พ่อกับแม่ได้แล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลเอกชนเนาะ ก็จองไปคนละสองโดสเลยนะคะ จริงๆอ่ะพ่อกับแม่ของแม่ดื้อได้เอ่ออะไรนะ เอ่อ แอสตราเซเนกาไปแล้วนะคะ คนละเข็ม แต่ว่าบ้านเราก็พูดกันถึงเข็มที่สามแล้วเนาะ แล้วก็เดลต้าก็ระบาด แม่ดื้อก็เลยคิดว่าเอาไปเลยคนละสองเข็มนะคะ ก็จ่ายเงินเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีใจมากๆ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ เพราะว่าพ่อของแม่ดื้อไม่ได้เป็นลูกค้าของโรงพยาบาลที่สาขาที่แม่ดื้อไปจองนะ เขาก็แม่ดื้อก็เลยเอาเลขอะไรนะ ผู้ป่วย เลขที่ผู้ป่วยผู้ใช้บริการโรงพยาบาลของแม่ดื้อค่ะไปจอง แล้วก็ได้ แม่ดื้อก็เลยถามเขานะ ก็ขอความช่วยเหลือนั่นแหละ บอกว่าขอโอนสิทธิ์ยกสิทธิ์ของแม่ดื้อให้กับพ่อได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ไม่เป็นไร ก็เอาโค้ดไป ก็ตอนนี้ก็จ่ายเงินแล้วก็จองเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ดื้อก็ดีใจ ก็บอกพ่อกับแม่นะคะว่าเข็มที่สองจะได้ซิโนแวค แม่ดื้อก็เลยว่าไม่ต้องไปฉีดแล้วนะ รอของโรงพยาบาลเอกชนที่แม่ดื้อซื้อให้เนาะ แม่ดื้อดีใจมากเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ตอนนี้ก็คือกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ที่ไปงานงานที่พี่ดื้อ ได้รับอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะแม่ดื้อหาคำไทยคิดก่อน เอ่อ ที่ว่าชนะเลิศวงดุริยางค์นะคะ วันนี้ก็จะมีสองวงนะคะ ของอำเภอเดียวกัน ก็มีของเวสเนส แล้วก็ของทุมเรฟิวน พี่ดื้ออยู่ทุมเรฟิวน ก็ชนะทั้งสอง ทั้งสองวงนะคะ แต่ว่าชนะกันคนละประเภท เขาก็เลยเอามาจัดรวมกัน ทางอำเภอเขาก็จัดเป็นงานเลี้ยงเล็กๆให้ นายอำเภอไม่ได้มานะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่นอร์เวย์เนี่ยเขาใกล้จะ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ในช่วงใกล้จะเลือกตั้งนะคะ นายอำเภอเขาก็ส่งเป็น เขาเรียกว่าวิดีโอคลิปมานะคะ แสดงความยินดี congratulation เอ่อ แสดงความยินดีกับพวกเด็กๆนะคะ แล้วก็มีกินพิซซ่า กินข้าวหนมเค้กกันนะคะ ก็มีเปิด อะไรนะ คลิปวิดีโอที่ส่งไปประกวดนะคะ ทั้งสองวงให้ดู แล้วก็นั่งกินอาหารกินเค้กกันค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อก็กลับมาบ้านแล้วเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ พี่ดื้อก็จะมีคอนเสิร์ตที่ เอ่อ ตรงริมทะเลที่แม่ดื้อเคยพาไปจุดไฟตอนฤดูร้อนนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ดื้อถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อก็ขอเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ จะได้ล้างนงล้างหน้าด้วยเนาะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ พี่ยิ้มกำลังช่วยพี่ดื้อติดเข็มกลัดที่ได้รับรางวัลมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปคอนเสิร์ต
Kan du åpne nå, eller?
Nei, stengt nå.
ไปทางที่จุดไฟริมทะเลนะคะ นี่ผู้ปกครองก็เริ่มพาเด็กๆมากันแล้วนะคะ คนที่เขาบ้านใกล้เขาก็เดินมานะ นี่นะคะเป็นสถานที่จัดงาน เสียดายไม่มีแดดเนาะหนาวนะคะเนี่ย ถ้าไม่มีแดดหนาวเลยค่ะ เขามาสร้างที่นั่งริมทะเลไว้นะคะพ่อปู่แม่ดื้อก็มาช่วยเขาสร้างนะ คนที่เขาเกษียณอายุแล้วในหมู่บ้านเขามาช่วยกันทำงานเลื่อยไม้ในป่าเองทำเองทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ย น้ำขึ้นแล้วเดี๋ยวแม่ดื้อจะเดินไปดูตรงทะเล เขากองไม้ไว้อีกนะคะน่ะเอาไว้จุดปีหน้า แม่ดื้อไม่เดินไปตรงนู้นนะคะเพราะมีคนยืนอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้สวย แต่เสียดายไม่มีแดด มาที่นี่ทีไรยังไม่เคยเจอแดดสักทีเลยนะคะ ตอนนั้นที่มาจุดไฟก็ครึ้มฝนตก ดูบนบนภูเขาเมฆกลบไปหมดเลยนะ เด็กๆก็กำลังเตรียมตัวกันนะคะ ผู้ใหญ่ก็ช่วยอุปกรณ์อุปกรณ์เนาะ และนี่ก็เป็นบ้านที่สร้างนะคะ ก็แม่ดื้อก็คงไม่ได้ถ่ายเยอะนะตรงนี้ เดี๋ยวดูตอนเด็กเขาเล่นคอนเสิร์ตเลยนะ คะ
Always in a tight rush that I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why you like it.
มีกิจกรรมให้เด็กเล่นนะ พี่ดื้อเล่นอะไรอยู่เนี่ยแม่ดื้อจะพาไปดู ทำให้น้ำเป็นทอร์นาโดนะคะเนี่ยเป็นเป็นเส้นอย่างเงี้ย แล้วมันจะไหลลงไว้ เดี๋ยวเป็นเส้นเนี้ย
Så her, da. Se der!
เอาของหนูเป็นแล้ว พ่อกับลูกจะแข่งกัน
Ja. Å, det var likt. Det var ganske
อวบยุทธปล่อยลูกเล่นไปนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาไปดูวิวตรงทะเลตรงนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่แบบคนเข้ามาปิ้งย่าง เวลาเข้ามาปิกนิกริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็มานั่งได้นะคะ ตอนที่อเล็กซานเดอร์อยู่อนุบาล ยายฮุสเกมามา วอฮาวส์ เออตอนนั้นยายคุณยายพี่ดื้อมานะคะ มาเยี่ยมแม่ดื้อที่นอร์เวย์ก็พาคุณยายมาดูพี่ดื้อทำกิจกรรมตอนอยู่อนุบาลที่นี่ด้วยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เขาก็จะก่อกองไฟปิ้งย่าง พาเด็กอนุบาล พาเด็กนักเรียนมานั่งนะคะ หรือว่าคนชาวบ้านทั่วไปจะมาใช้ก็ได้ค่ะ มันเป็นที่ส่วนรวมเนาะ ลมหนาวนะเนี่ย ลมทะเลพัดมา น้ำขึ้นนะ รู้สึกน้ำทะเลสูงสูง บ้านแม่ดื้อเป็นเป็นประชากรชายขอบ อยู่ติดริมทะเลนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ไป เดี๋ยวไปดูวิวตรงนู้นหน่อย ไม่มีแดด เนี่ยครึ้มทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ไม่มีแดดโผล่ออกมาสักกับนิดเดียวเลยนะคะ ไม่มีจริงๆ แม่ดื้อไปเก็บเห็ดวันนี้ก็ไม่มีแดด อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นมหาสมุทรใหญ่เลยนะคะ เนี่ย
You just always been the type to rush that.
ไปกลับ ไปหาพี่ดื้อค่ะ
I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know.
เสร็จแล้วนะคะ กลับบ้านเนี่ย คนเขาก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่ดื้อจะเลยไปบ้านเพื่อนนะคะ ไปเอาผักที่แม่ดื้อฝากเขาไว้นะ ฝากให้เพื่อนกินนะ จะไปเอากระถางมาล้างเก็บค่ะ